วันนี้มี งานฟอร์ซ่าเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวใหม่นะครับไมแท็บเล็ต อันนี้มี ไล่ข้างนะครับข้าง open ชุดเฟืองท้าย แล้วก็ท่อหนึ่งใบนะครับนี่อันนี้อะไรที่เราสั่งมานะครับ นี่จะเป็นชุดข้างของช่างพัดนะครับ นี่มีสปริง torque มี เฟืองท้าย แล้วก็ชุดชามมิด แล้วก็อันนี้จะเป็นท่อครับ อันนี้ท่อก็เบิก นี่ครับ อันนี้เป็นชุดท่อนะ ราคานี่เอาเรื่องจัดเลย โอเคเดี๋ยวเราจะมา รื้อประกอบกันนะครับวันนี้ งานฟอร์ซ่า โอเคครับเดี๋ยวเรามารื้อชุดข้างก่อนนะครับ อันนี้ผมล้างให้ ตรงนี้ไหม นี่ดีกว่าเลยนะ เป็นตัวประกอบยาง ใส่ตาอยู่นะแต่ว่ายังมาตัดให้จะเป็นลูกปืนตัวนี้นะครับแล้วจะตัดเราสั่งมาทำแต่ง ไม่ออก ต้องใช้ลม ดูครับไปถอดร้านไหนมาไม่รู้ครับเขาเอากระดาษใส่อะไรไม่รู้เนี่ยรูปเป็นลายมันเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกปืนชุด นี่เลยนะครับ เพราะว่าดูจากทรงแล้วอาจจะระบีอะไรมาไม่รู้ อาจจะไม่ใช่จระบีของเฟืองท้ายโดยตรงนะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นจระบีธรรมดามันทนความร้อนไม่ได้นะครับ เราเลยต้องการเปลี่ยนลูกปืนใหม่แล้วก็อัดจระบีของ ชุดของมันเลยโดยตรงเลยนะครับ เราก็จะรื้อชุดนี้ออกต้องถอดชุดล้อออกด้วย เนี่ยครับมันเขาไปขูดเอากระดาษทรายลูบมาไหม เม็ดก็ เนี่ย เม็ดหลวมหมดแล้วครับ เลยมีเสียงนิดหน่อย ใช่ ชุดชามแต่ง ชามละ45ชุดคางชุดคางใช่ทั้งหมดเลย ให้เรียก โอ้ยสายเชียวกู สายเชียวกู แต่ยังเอาสีมันแค่นี้ไง ปีนึงใช่ อันนี้ไม่ใช่ เก็บนะ ทำกัน พอพอ สามท่อนไหน ไม่รู้ อันออกได้ไหม ไป เอาไปเลย งั้นจับเลยไม่ถอด ร้อย วันนี้เมื่อกี้เราไปเบิกของมา เบิกชุดอันนี้ลูกปืนคลัตช์นะครับ ลูกปืนคลัตช์ออโต้ อยู่ในแล้วก็พลาสติกสไลด์นะครับอันนี้เป็นน้ำมันเฟืองท้ายของโมตุนนะ ใช้เบอร์นี้ ก็น้ำมันไม่ใช่จาระบีของ คลัตช์ออโต้นะครับ ผมต้องใช้เป็นของมันนะเพราะว่าถ้าเอาจาระบีธรรมดาทั่วไปมาใส่มันมีผลเสียนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่เฟืองท้ายนะครับ ท้าย อันนี้จะเป็น13ฟันนะของเดิม ของใหม่จะเป็น14ฟัน อัตราทดจะยาวขึ้นนะครับนี่อัตราทดจะยาวขึ้น ท้ายจะลึกขึ้นนะครับใส่ เราเอาแหวนตัวนี้ออกแล้วแหวนมันจะฟิตหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะคล้ายๆแหวนเกียร์พวกแหวนชุดเกียร์เฟืองเกียร์ครับเราจะทำเป็น นี่ครับตรงเนี้ยให้มันฟิตๆหน่อย มันต้องงัดๆออกนิดนึงนะครับ เราจะใช้เฟืองตัวนี้ ไม่ได้ฟิตนะครับ ตามด้วยแหวนครับ มันมีด้านหน้าด้านในครับใส่ไป ตึ้งๆนะครับประกอบกันได้เป็นไร เราใส่ก็ต่อไปมันก็สามารถแน่นขนาดนั้นก็ไม่แน่นมาก โอเคอันนี้สุดโอเคร้อย นี่ครับเราจะเอาวางลงตรงนี้ก่อนนะแล้วเสียบไป เอาไฟลง เรียบร้อย ใส่ให้สุดนะ ถ้าสุดแล้วมันจะลื่นครับเห็นไหม ต้องพยายามแบบ จับหามุมดีๆนะครับนี่ก็โอเคแล้ว เราจะมาทากาวกัน เราต้องการเช็คขอบ โอเคครับเราติดกาวเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรายกใส่นะครับ เช็คบูท สองตัวให้ครบนะครับ บูทสองตัวนี้ อย่าลืมนะครับ ไปข้างหน้าดีกว่าเอ้ยไม่ได้นะ ถ้าตรงนั้นมันจะเข้ามากเลย นี่ครับแล้วก็จะไปขั้นตอนครับ ใส่ล็อกเดียวเลยนะล็อกเดียว ตรงไหนเราจะไปตรงนี้เลย หรือ ขันชุดแรกก่อนนะครับ ผมขันอยู่ที่10 นิวตันนะ ชุดแรก โอเค สุดแค่ไหนแค่นั้นนะครับ เราไม่ต้องไปกดนะครับ 20 โอเค โอเค วนอีกรอบหนึ่งครับ โอเค เรามาใส่คอท่อแล้วครับ มองยากครับ ไม่ได้มาเพราะว่าไม่หาเลย ก็ตัว ครับ นี่ครับ ใส่ไหมใส่ไม่สวยไหม เดี๋ยวนี่ CO2 นะใส่ CO2 ใส่เข้าครับ ไว้ไม่เสียบปลั๊กไว้ ใส่กำลังครับใส่ได้ นี่แล้ว โอเค โอเคไปอยู่กันกรอบนะครับต้องใส่ได้ไม่ปัญหาอะไร ต้องใส่ข้อท่อนะครับต้องใส่ ไม่ค่อยใจเย็นครับ โอเค ใช่ครับ นี่คุณต้องอยู่ คุณต้องอยู่ ว่ายังไง นั่งเราเข้าไปให้อย่างเงี้ย ก็ดีสวยดี ไม่อยากใส่ดูละ ลองใส่ดูละ ฟังเสียงแป๊บนึง ว้าว เสียงโคตรลั่น โคตรเพราะ โอเค very good อันนี้เราประกอบชุดคลัตช์นะครับ นี่เราอัดจระบีใหม่ ล้างอัดจระบีใหม่ ลูกปืนก็เปลี่ยนใหม่ อัดจระบี นะครับ ใส่เพิ่มอีก โอเค แล้วลองยกดู ใช้ได้ครับ จระบีออกมาฝั่งนี้แล้ว เฮ้ย โอ้ ยาวเลย ยาวเลย กินได้พอแล้ว เยอะละ ทุกแต่ก็เป็นทุกแต่ เอาสปริงท็อปนะครับ สปริงท็อป พลาสติก ยาวอยู่ ไม่ใช่ยาวสั้นนะ นี่ครับผม โอเคเรียบร้อยครับผม